สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
มาตามดูใกล้ๆเลยครับ
วันนี้นะคะเราก็มากันหลายคนเลยนะคะสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ แม่น้อง ยาย่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาหานะคะ มาหาผักนะคะ ดอกสลิดนะคะอ่ะถุงเรา นี่นะคะ ดอกสลิดนะคะ
สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มากับพี่ควานนะคะมา วันนี้เรามากันหลายช่องเลยนะคะ
วันนี้มาเก็บดอกสลิดนะคะ หรือว่าดอกเค้กนะคะ
นี่นะคะ
นี่นะคะดอกสลิดนะคะ
วันนี้ก็มาทำมาหากินสวัสดีนะคะ
แม่ควานช้างนะคะมาหา
เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะคะ ว่าดอกเป็นยังไงนะคะ
กันเยอะแยะเลยนะคะแม่น้องอันดาแล้วก็แม่น้องเอ
สวัสดีค่
นี่นะครับผม
ลซ่านะคะ
ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
เป็นยังไงพ่อควาน
นี่นะคะ ดอกสลิด
ควานม่อน
หอ
นะคะ
สวยไหม
มมากเลยครับ
ไหนดูหน่อยเขาดูหน่อย นี่
มีพี่
ดอก
แต่ยังไม่
ช้าง
หน้าตาเป็นแบบ
ออกผลนะ
มา
นี่นะคะ
ครับผมยังไม่ออกผลออกแต่ดอกนะครับ
เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ
โอ้โห หน้าตาเป็นแบบนี้อร่อยนะคะนี่กินกับ
อร่อยครับผม
น้ำพริกปลาท
เขาเรียกว่าดอกขจรเนาะ
ู
นี่นะคะภาษาไทยก็เรียกดอกสลิดกับดอกขจรนะ
กินกับน้ำพริกปลาทูนะคะอร่อย
ดอกสลิดกับดอกขจรนะ
คะแม่ๆค่ะ
ดอกสลิดกับดอก
คะ
นี่นะคะที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะแม่ๆค่ะไม่ใช่ที่
ขจรนะคะก็เป็นดอกเดียวกันนะคะหรือว่า ภาษาสวนเรียกว่าดอกแค
นี่นะคะวันนี้เราก็มากันหลายชีวิตเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ
แม่พี่เบนด้วยนะคะ แม่พี่เบนแล้วก็แม่น้องอันดานะคะ
ค่ะแม่ๆ
แล้วก็แม่น้อง ยาย่านะคะ
อันนี้ก็เกิดเองตามธรรมชาติเลยนะคะ
แม่น้องเอลซ่านะคะ เอาเก็บกระถินไปกินอันนั้นด้วย
เก็บยกกระถินเหรอ ทีนี้ไม่อยากคุ้มค่าแต่รัดเนาะ
อันนี้นะคะก็เป็นใบนะคะ อันนี้ตามธรรมชาตินะคะแม่ๆไม่ใช่ที่ว่า
ยกกระถินเลยเนาะ เอาพยายามเอาวันนั้นเจ้าสูง
เขาปลูกไว้นะคะแม่ๆ
ก็ไม่มีอะไรจะกินนะคะ ก็ต้องมาเก็บ
ธรรมชาติให้เรามานะครับผม
หาดอกเห็ดหา
เราก็มาเก็บนะคะ
นี่
ดอกเห็ด
เก็บไป
นะคะ อันนี้ก็
ทำน้ำพริกกินนะคะ
ได้เยอะยังคะ
นี่นะคะ
<laughs>
ทำอะไรกันแล้วเนาะ
นี่นะคะ แม่น้องเอลซ่านะคะ
พี่ควานม่อนก็มีช้างนะคะมาหาขอ
ดูนะคะดูทุกคนนะคะ
<laughs>
งป่านะคะมาเก็บผักนะคะ
อ่ะ
ผักสลิด
พ่อควานมา
อุ้ยมีระนัดเปี้ยเลยหนู
หรือดอกสลิดของเราหรือผักขจร
ระนัด
ตาของเรา
อ่ะนี่
นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกสลิดนะคะ หรือว่าดอกขจรนะคะ นี่นะคะ
นี่นะคะก็
เอาไปกินนะคะ กับน้ำพริกเนาะ
ผักนะคะกินกับน้ำพริกปลาทูเนาะอร่อย
น้ำพริกปลาทูนะคะ อร่อยมากๆเลยวันนี้นะคะ
ปกติมันจะมีผลมันเนาะแม่ควานเนาะ
ใช่ มีผลนะคะ ผลเป็นยาวๆนะคะ
หวานอร่อยเลยค่ะ
หวานอร่อยนะคะ กรอบกินกับส้มตำนะคะ ถ้ากินดิบนะคะ เอาไปลวกก็ได้ค่ะ
กินสดๆเนี่ย จะหวานเลยค่ะ
บางคนเขากินยอดด้วยได้นี่
บางคนเขาเอาไปต้มเนาะ
ดอกสลิด ดอกขจรนะคะ
เอาไปลวก
ต้ม นี่นะคะ
นี่นะคะก็
วันนี้เราก็ไปหลายที่กันมากเลยนะคะ
เราก็ตามหามา
พ่อควานแม่ควาน จับโทรศัพท์ทำอะไรคะ
เราก็จะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
มาเก็บผัก
วันนี้ก็พากันมาสามครอบครัวเลยนะคะ
สุขสันต์มากเลยนะคะนี่มีแม่พี่เบ้นด้วยนะคะ
มาทำมาหากินนะคะอยู่ตามป่าตามเขานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านค่
ห่างไกลโควิด
มาถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ะ
ได้สองอย่างนะครับ
พี่ควานม่อนด้วยนะคะ
อย่างเลย
แล้วก็แม่น้องยาย่านะคะ
นี่นะคะ
นี่ครับผม
แม่น้องเอลซ่านะคะ
นี่นะคะ
เราได้ผักสองอย่างสองชนิดเลยครับ
ก็มาด้วยกันนะคะ
ดูครับผม
นี่นะคะ จะกินอิ่มไหมเนาะสามครอบครัวนี่
โอ้ยก็น่าจะทำป่นเยอะๆนะครับผม
นี่นะคะ กินป่นเอานะคะกินป่น
ได้เยอะหรือยัง
ปลาทูเอานะคะ
นี่ครับผมดูเอาครับผมเดี๋ยวพี่ควานไปหาอีกนิดนึง
นี่นะคะแล้วก็ได้กระถินด้วยนะคะ
จะพาไปหาอีกนะคะ
โอ้นี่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 หยดมันนี่ ดอกสลิดนะคะดอกสลิดนะคะ วันนี้เราก็มากันหลาย
นี่คือของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแม่ๆเพราะว่าปกติ
วันนี้เราก็มากันหลายครอบครัวเลยนะคะ
เราก็จะเห็นที่เขาปลูกนะคะแล้วก็เอาไปขายตามท้องตลาดนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็มาเก็บเองตามธรรมชาตินะคะ
ฝั่งนี้ก็ จะเป็นสระนะคะ เป็นสระหาปลานะคะเป็นสระธรรมชาตินะคะ
มีเพื่อนไม่ปรับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทางไหนอีกเนาะนะคะกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะคะนี่นะคะ แดดก็จะค่อนข้างจะร้อนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
เพียงครับ
แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ นี่นะคะแม่น้องยาย่านะคะ
ถึงจะไหนอยู่บ้านนอกเลยนะคะเข้าป่าหาเห็ด
แม่น้องเอลซ่านะคะกับ พี่นพเก้านะคะวันนี้นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับผมจะมีอีกที่หนึ่งที่ว่าดูไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
วันนี้เราก็ เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะกับมอไซค์คู่ใจนะคะ
ครับตามมาเลยครับ ครับผมจะมีอยู่อีกที่หนึ่งครับผม
นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะเป็น สระน้ำนะคะเป็นสระนะคะสระเกิดจากธรรมชาตินะคะ สระหาปลา
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ
ลองไงตัวไหนออก
เออ เอาใหม่มาเน่
มาครับผมตามมาเลยครับ
นี่นะคะวันนี้เราก็ พากันมามอไซค์นะคะ มอไซค์คู่ใจนะคะแล้วก็มีเคียวด้วยนะคะมีเคียวนะคะ เพื่อ เราจะได้
อ้าว เขาไปทางไหนแล้ว
เอาดอกสลิดนะคะที่อยู่สูงๆนะคะ
พี่ควานม่อนไปฝั่งไหนแล้ว
พูดไปทางพูด นี่นะคะมอไซค์คู่ใจนะคะ ก็มีแต่ป่าเลยนะคะแม่แม่จ๋ามีแต่ป่าเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่ควานก็ มากับแม่พี่เบนซ์นะคะแม่พี่เบนซ์ด้วยนะคะแม่น้องเอลซ่าด้วยนะคะแล้วก็ พี่ควานนพเก้าด้วยนะคะวันนี้นะคะ รอบๆก็จะเต็มไปด้วยนะคะป่านะคะโอ้โอ้
นี่เป็นทางวิบากนะคะแต่ว่าเรามาลำบาก
โอ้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  <laughs> นี่นะคะทางนี้ก็จะเป็นทาง รถอะไรนะรถวิบากนะคะเขาวิ่งกันนะคะ ค่อนข้างจะทรหดเลยนะคะวันนี้ทาง นี่นะคะหนทางของเรานะคะ คือรถไถเลนเนาะ
รถเขามาบึงเสียว
โอ้โอ้ หลังจากที่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะก็ได้ออกมานะคะออกมาหาเก็บผักนะคะตามธรรมชาตินะคะ
จ้านะคะแดดร้อน
เข้าเมืองไม่ได้เราก็ต้องเข้าป่านะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ
หนีโควิดมาเข้าป่านะคะ
หนีโควิดนะคะเข้าป่านะคะเข้าป่าเข้าดงเลยนะคะวันนี้ นี่นะคะ
ธรรมชาติล้วนๆนะคะแม่
แม่ขวัญก็ถือเคียวด้วยนะคะ ถือเคียวนะคะกับไม้เขาเรียกไม้อะไรเนาะ ไม้ไผ่ยาวๆนะคะ อุ้ยยาวเอ้ย รอบๆก็เต็มไปด้วยป่านะคะ วันนี้ที่จริงจะมากัน3คนนะคะ แต่พี่ควานม่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขามาด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ผู้หญิงมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เพราะว่ามีแต่ป่ามีแต่ดงเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ
อีแต่นี้
<laughs> ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ วิวทะเลนะคะ นี่นะคะเป็นป่าต้นมันนะคะ
สวยเนาะแม่ควาน
โอ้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 
ลงจ้า
อ่ะถือไปเนี่ย
ลำบากกว่าเพื่อนนะคะ
<laughs> นี่นะคะก็
ดูสับนี่สิเนาะ
เรามาเจอวิวเลยนะคะ
ทะเลเลยสิเนาะ
วิวทะเลนะคะที่สวยงามนะคะ
อ่าวไทยเลยสิ
มีภูเขานะคะ เห็นตึกด้วยนะคะ เห็นตึกด้วยนะคะ เราก็อยู่ใกล้ๆทะเลนะคะ
เอาขี้เกียจมาหนะ
เขตนาจอมเทียนนะคะ
ไม่ใหญ่ จำเตียนวะ
เขตนาจอมเทียนนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะเคียวคู่ใจ
สวยเนาะ
พี่ควานมอนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็พาแม่บ้านมาเก็บผักนะครับวันนี้ครับผมเป็นไกด์ให้เขานะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะรู้นะครับผมเพราะว่าเรามาตัดหญ้าบ่อยนะครับผม
มาเรื่อยๆค่ะนี่ ก็เป็นป่า
พอแล้วออฟเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
ที่เป็นป่ามัน
นี่นะคะ
มาดูวิวบนท้องฟ้านะคะสวยมากเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาเจออีกแล้วนะคะ ดอกสลิดนะคะนี่นะคะ ตอนนี้แม่พี่เบนนะคะ ก็กำลังดึงออกนะคะกำลังดึงลงนะคะ เพราะว่าเป็นเครือนะคะ เป็นเครือนะคะ ก็จะ ติดอยู่กับต้นกระถินนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแม่ควาน
เกาะ
ก็ได้บ่
มันเกาะมาลงมันต้องดึงอะไร มันต้องดึงยอดต้นกระถินลงอ่ะ
ตัด อ่ะดึงลงเดี๋ยวสิดึงให้ อ่ะเดี๋ยว อึ๊บ อ่ะ ได้บ่
เราก็ได้มาอีกแล้วนะคะ
นี่นะคะ ได้มาอีกแล้วนะคะ ได้มาเติมกันอีกแล้วนะคะ
นี่นะคะเห็นไหม
อ่ะดึงลง นี่นะคะ นี่นะคะ เราได้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ขวานพาออนทัวร์นะคะ เข้าป่าเลยนะคะ เข้าป่าเลยนะคะ วันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ พอกันไหมเนาะนะคะสามครอบครัวเลยนะคะ นี่นะคะ กับแม่พี่เบนนะคะ เราได้ดอกกระถินด้วยนะคะเราได้กระถินด้วยนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญก็ขออนุญาตแม่ๆนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ช่องพังอันดาพายนพเก้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่อยู่
สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ